ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai Force วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่กำลังได้รับความสนใจไปทั่วโลก นั่นก็คือระบบการศึกษาในประเทศไทย ผลการเรียนของนักเรียนรวมถึงค่าใช้จ่ายในการศึกษาเวลาพูดถึงประเทศไทยหลายคนอาจนึกถึงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวหรืออาหารที่มีชื่อเสียง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนก็กำลังหล่อหลอมคนรุ่นใหม่เช่นกัน วิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปดูอย่างลึกซึ้งว่านักเรียนไทยเรียนได้ผลลัพธ์อย่างไรเมื่อเทียบกับระดับนานาชาติ ข้อดีข้อเสียของระบบการศึกษาไทยคืออะไร และค่าใช้จ่ายที่ผู้ปกครองต้องจ่ายทั้งในโรงเรียนรัฐบาล โรงเรียนเอกชนและโรงเรียนนานาชาตินั้นคุ้มค่าหรือไม่ เพื่อดูว่านักเรียนไทยได้รับการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตจริงหรือยัง ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องผลการเรียนกันก่อน การศึกษาในประเทศไทยบังคับเรียน เก้า ปีตั้งแต่อายุ หก ขวบจนถึง สิบห้า ขวบ และโดยทั่วไปนักเรียนจะเรียนต่อจนจบมัธยมปลาย ประเด็นที่ถูกพูดถึงบ่อยคือเมื่อนำผลการเรียนของนักเรียนไทยไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเป็นอย่างไรถ้ามองจากการสอบวัดผลนานาชาติอย่าง พี ไอ เอส เอ ที่วัดผลด้านการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของเด็กอายุ สิบห้า ปีทั่วโลกคะแนนของไทยมักจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ โอ อี ซี ดี นั่นหมายความว่านักเรียนไทยแม้จะมีความขยันและมีระเบียบวินัย แต่ก็ยังมีความท้าทายในด้านการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาและการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้แต่ตัวเลขเพียงอย่างเดียวไม่อาจอธิบายทุกอย่างได้ เพราะเมื่อมองในห้องเรียนจริงๆจะเห็นว่านักเรียนไทยมีความเคารพครูและมีระเบียบวินัยสูง ซึ่งถือเป็นสิ่งที่หลายประเทศชื่นชม ผลการเรียนยังแตกต่างกันตามภูมิภาคและประเภทโรงเรียน ในเขตเมืองอย่างกรุงเทพมหานครหรือเชียงใหม่นักเรียนมักมีทรัพยากรมากกว่าครูที่มีคุณภาพและได้ใช้เทคโนโลยีมากกว่าขณะที่ในต่างจังหวัดบางพื้นที่ โรงเรียนอาจขาดครูห้องเรียนใหญ่เกินไปและสิ่งอำนวยความสะดวกไม่เพียงพอ ความเหลื่อมล้ำนี้ทำให้เราพบทั้งนักเรียนไทยที่สามารถแข่งขันและชนะการประกวดระดับนานาชาติ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังเรียนไม่ถึงมาตรฐานที่ควรจะเป็น อีกเรื่องสำคัญคือภาษาอังกฤษแม้ว่าจะเป็นวิชาบังคับแต่นักเรียนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยสื่อสารได้คล่อง ผู้ปกครองหลายคนรู้ว่าภาษาอังกฤษคือกุญแจสู่โอกาสระดับโลก จึงมักส่งลูกไปเรียนพิเศษหรือเข้าโปรแกรมนานาชาติ ผลลัพธ์ออกมาหลากหลายเด็กที่เรียนในโรงเรียนนานาชาติหรือโปรแกรมสองภาษา มักพูดได้ดีแต่ในโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปนักเรียนจำนวนมากยังติดขัดในการสื่อสารจริง มาดูเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้างการศึกษาในโรงเรียนรัฐบาลถือว่าฟรีเพราะรัฐสนับสนุนค่าเล่าเรียน แต่ในความจริงผู้ปกครองยังคงต้องจ่ายค่าเครื่องแบบ ค่าอุปกรณ์การเรียนค่ากิจกรรมและค่าเรียนพิเศษรวมแล้วอาจอยู่ที่ราวๆ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ซึ่งถือว่ายังพอรับไหวสำหรับครอบครัวทั่วไป ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนค่าเล่าเรียนจะแตกต่างกันมากโรงเรียนเอกชนระดับกลางอาจเก็บประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี ส่วนโรงเรียนนานาชาติที่ใช้หลักสูตรอังกฤษ อเมริกันหรือ ไอ บี นั้นแพงกว่ามากค่าใช้จ่ายอยู่ที่ราว สามแสน ไปจนถึงกว่า เก้าแสน บาทต่อปีต่อหนึ่งคนสำหรับครอบครัวชาวต่างชาติหรือครอบครัวไทยที่มีกำลังจ่าย ถือว่านี่คือการลงทุนเพื่ออนาคต ถึงจะแพงแต่ก็ยังถูกกว่าค่าเล่าเรียนในสิงคโปร์หรือฮ่องกง คำถามคือค่าใช้จ่ายเหล่านี้คุ้มค่าหรือไม่ โรงเรียนนานาชาติมักได้ชื่อว่ามีการเรียนการสอนที่เน้นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาและภาษาอังกฤษดีกว่าเด็กได้เจอสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทางวัฒนธรรม ในขณะที่โรงเรียนเอกชนไทยมักเน้นระเบียบวินัยและการเรียนตามตำรา แต่บางครั้งยังขาดความคิดสร้างสรรค์ ส่วนโรงเรียนรัฐบาลก็แล้วแต่บางที่ดีบางที่ขาดแคลนแต่ผู้ปกครองจำนวนมากมักแก้ปัญหาด้วยการส่งลูกไปเรียนพิเศษหลังเลิกเรียน ผลการเรียนไม่ใช่แค่คะแนนสอบแต่ยังรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ ความรู้ด้านวัฒนธรรมและคุณค่าทางสังคมนักเรียนไทยมีชื่อเสียงในด้านการมีส่วนร่วมกิจกรรมวัฒนธรรม ดนตรีและการแสดงซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่ไม่เหมือนใคร แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงวิจารณ์ว่า ระบบการศึกษาไทยยังยึดติดกับการท่องจำและการเชื่อฟัง authority มากเกินไปทำให้นักเรียนมีโอกาสคิดนอกกรอบหรือนวัตกรรมน้อย อีกประเด็นหนึ่งคือนักเรียนไทยต้องเจอแรงกดดันสูง ทั้งการบ้านการเรียนพิเศษและการแข่งขันเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ บางคนทำได้ดีภายใต้ความกดดันแต่บางคนก็เครียดและหมดไฟเรื่องสุขภาพจิตจึงเริ่มถูกพูดถึงในโรงเรียนมากขึ้น สำหรับมหาวิทยาลัยไทยมีหลายแห่งที่มีชื่อเสียง เช่นจุฬาลงกรณ์มหิดลและธรรมศาสตร์ค่าเทอมยังถือว่าถูกกว่าต่างประเทศ แต่ถ้าเป็นหลักสูตรนานาชาติค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นนักเรียนไทยหลายคนอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ โดยเฉพาะในอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียหรือญี่ปุ่นส่วนผู้ที่เรียนในไทยค่าใช้จ่ายอาจไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ความท้าทายคือการเรียนสามารถเตรียมพวกเขาให้พร้อมต่อสู้ในตลาดแรงงานได้หรือไม่ เมื่อเปรียบเทียบผลการเรียนกับค่าใช้จ่าย เราจะเห็นภาพที่หลากหลายโรงเรียนรัฐบาลราคาถูกแต่ผลลัพธ์ไม่แน่นอน โรงเรียนเอกชนมีทรัพยากรที่ดีกว่าแต่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแนวทางของแต่ละโรงเรียน ส่วนโรงเรียนนานาชาติแพงที่สุดแต่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดทั้งในด้านภาษาอังกฤษ การคิดวิเคราะห์และการเตรียมตัวสู่สากล รัฐบาลไทยเองก็พยายามแก้ไขปัญหา มีนโยบายพัฒนาครูปรับปรุงหลักสูตรและส่งเสริมการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล แต่ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบทยังเป็นอุปสรรคสำคัญ ในด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ไทยก็มีทั้งเด็กที่เก่งระดับแข่งขันนานาชาติ และค่าเฉลี่ยที่ยังต่ำกว่าประเทศชั้นนำในเอเชียอย่างสิงคโปร์ เกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นการเรียนการสอนยังยึดติดกับตำราและการท่องจำมากเกินไป ผู้ปกครองจำนวนมากจึงไม่รอและเลือกใช้เงินจำนวนมากส่งลูกไปเรียนพิเศษ ศูนย์กวดวิชาจึงเติบโตมหาศาลในประเทศไทย เด็กบางคนใช้ เวลาเรียนพิเศษเกือบเท่ากับเรียนในโรงเรียนจริง ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อนาคตขององค์การศึกษาไทยจะเป็นอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับการปฏิรูปว่าจะสามารถสร้างนักเรียนที่คิดเป็น ทำเป็นและพร้อมสำหรับงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้หรือไม่เพราะโลกยุคใหม่ต้องการทักษะอย่างการคิดเชิงวิพากษ์ ความคิดสร้างสรรค์การสื่อสารและทักษะดิจิทัล แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ควรบอกว่าการศึกษาไทยล้มเหลว เพราะนักเรียนไทยหลายคนก็ขยันตั้งใจเรียนและมีคุณค่าทางวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง สิ่งสำคัญคือการทำให้ห้องเรียนทุกแห่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมีคุณภาพใกล้เคียงกัน ดังนั้นสำหรับผู้ปกครองที่กำลังคิดจะส่งลูกเรียนในไทย ถ้าเน้นเรื่องค่าใช้จ่ายโรงเรียนรัฐบาลถือเป็นทางเลือก แต่ควรเสริมด้วยการเรียนพิเศษหากอยากได้ความสมดุลโรงเรียนเอกชนบางแห่งก็เหมาะสม แต่ต้องเลือกให้ดีและถ้าอยากได้การศึกษาแบบสากลโรงเรียนนานาชาติคือคำตอบแม้จะต้องแลกมากับค่าใช้จ่ายมหาศาล เมื่อมองโดยรวมไทยมีการศึกษาที่เข้าถึงได้แต่คุณภาพยังไม่เท่ากันผลการเรียนสะท้อนความจริงที่ว่าคนที่มีทรัพยากรมักจะได้โอกาสมากกว่า และนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยยังต้องแก้ไขต่อไป สรุปแล้วเรื่องผลการเรียนและค่าใช้จ่ายในการศึกษาในไทยคือเรื่องของความแตกต่าง โรงเรียนรัฐบาลราคาถูกแต่ผลลัพธ์ไม่แน่นอน โรงเรียนเอกชนแพงขึ้นแต่คุณภาพขึ้นอยู่กับโรงเรียน และโรงเรียนนานาชาติแพงมากแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อนาคตจะขึ้นอยู่กับการปฏิรูปและการทำให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสที่เท่าเทียม ไม่ว่าจะมาจากครอบครัวแบบไหน